สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสกูสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องทั้งช่องสาวลาว ชาแนล มื้อนี้สาวเค้กก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องก็สิไปเอาข้าวขึ้นเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องข้าวก็ตกจากตอเพืองเนาะพี่น้อง ตกลงใส่น้ำพุ่นแหละค่ะมื้อนี้เฮาก็สิไปเอาข้าวขึ้นมาไว้อยู่ไร่ใหม่เนาะพี่น้อง วันนี้ก็บ่ได้เกี่ยวข้าวดอกพี่น้องเพราะว่าข้าวยังสุกบ่พอเกี่ยวปานใดเนาะฟังเบิ่งอีก จักสองสามมื้อเนาะพี่น้องจังสิได้เกี่ยวพุ่นแหละ เฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องว่าข้าวมันแช่น้ำหลายปานใดพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี้แฮงแฮงพี่น้องนี่เฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็เฮาสิย่างลงไปเลยเนาะพี่น้อง ก็แดดเติบอยู่เนาะแต่ว่ามันยังเช้าเติบฮะ เฮาสิจูงไปได้ติ เฮาก็สิเอางัวลงไปเลยเนาะพี่น้อง งัวก็งัวเถิกจูงยันล้มอยู่พี่น้องโอ้ ขี้ลักแท้ๆนี่ <laughs> สิบ่ทันงัว เอางัวลงไปผูกใส่ตอเพืองเลยเนาะพี่น้อง ไห่โตครึ่งหนึ่งเขาเกี่ยววานเนี่ยเนาะพี่น้อง ตัวนี้มันบ่ได้มีน้ำพี่น้องมันบ่ได้เป็นหยัง บ่ได้ตกดอกเนาะพูนไห่นะผู้พี่น้อง ข้าวบ่อยากงามเนาะตอเพืองก็บ่ค่อยมีพี่น้องมีกะ กอละสองสามห่วงบางอันนะนะพี่น้องมันไว้ข้าวบ่ได้ นี่ก็ตกคือกันนี่ นี่พี่น้อง แช่น้ำอยู่เนาะนี่ มื้อแลงพุ่นแหละจังสิได้กู้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ถืกฝนคืนนี้ฝนก็ตกแฮงบ่แฮง มื้อแลงก็จักว่าสิตกอีกบ่จังเนาะพี่น้อง นี่ เราก็สิไปไร่เลยพี่น้อง เนมจนบ่เห็นข้าว บ่อนมันแช่กันละ ฟู พี่น้อง ไร่นี่มีน้ำเบิดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มึงดูข้าวแช่น้ำนี่พี่น้อง เอาขึ้นมาผึ่งอยู่คันพี่เลยเนาะพี่น้อง พอให้มันได้แบบเสมืองเนี่ยนะ นี่ โอ้พี่น้องข้าวมันก็ผู้ แช่น้ำเบิดเลย นี่บนมันเข้าเปียกพี่น้อง จ้านี่ แล้วก็พี่น้องข้าวเสน้ำ นี่พี่น้อง ต่อเพื่องข้าวมันบ่อยากงามเนาะ ต่อเพื่องก็น้อยเดียวนะ เปียกแล้วพี่น้อง อืม อืม ที่ลึกว่าเห็ดหน้าเพื่อจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย หมากมันแส เนาะพี่น้อง เอาไว้อยู่คันในส่วนลายมันบ่อยากค่อยแห้งเลยพี่น้อง บอกว่านี่พี่น้อง ไปแหละนี่ เกี่ยวข้าวปบผลเนาะ อืม เขาก็สิพึ่งสิแหละพี่น้อง น้องเพิ่นจะเอาขึ้นไปใส่ให้ใหม่นะพี่น้อง สาธุ ถ้าว่ามันบ่ตกน้ำก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องอันนี้มัน ตกน้ำเนาะมันแช่น้ำ ฮะป้าพี่น้อง เปียกว่าสั่น หมากจนแห้งแล้วก็ยังมาเปียกน้ำโอ้ย มื้อนี้เซาเข่งก็สิไปเบิ่งเท้าเนาะพี่น้อง ว่าสิไปเบิ่งเท้ามาลาบ จักสิมีหรือบ่พี่น้องเพราะว่าสิฮอดวันศีลแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบสามค่ำ ฮอดวันศีลก็เท้าดับเด้พี่น้อง โอ้เอาขึ้นคำสิแหละพี่น้องเอ้ยดูหมากเข้านี่พี่น้องแห้งอยู่ดอกเนาะใช่ไหมพอวางได้ก็วางไปพี่น้องมื้ออื่นเช้าเข่งก็บ่ได้ออกมาแหละพี่น้องสิไปอัน ไปเฮือนแจกเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเสาเข่งมีคนอันเสียชีวิตเนาะพี่น้อง เสียตั้งแต่วันอังคารพู้นแหละ มื้ออื่นก็เลยสิเป็นมื้ออันแจกข้าวหาเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาเว้าในเฮือนเสาเข่งนี่แหละเสาเข่งก็สิไปซอยเวียกงานเพิ่นแหละพี่น้องเกี่ยวแล้วก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังได้มาเสิร์ฟมาซอยอยู่พี่น้องไห่ตัวนั้นมันบ่ได้ตกเนาะพี่น้องกับไห่น้ำมันก็บ่มีน้ำนะพี่น้องเราก็บ่ได้ไปเสิร์ฟเพิ่นเนาะหาเสิร์ฟตัวที่หมากมันจุ่มน้ำนี่แหละคันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้กินข้าวแหละพี่น้องถ้ามันแดดมันก็แห้งอยู่ดอกมันนี่ฮะคะแนนจะตกกลางเว็นตกกลางเว็นนี่ยันได้หื้ออีกหอบช่องอยู่ก็จะเป็นข้าวแมบน้ำนี่เอาขึ้นข้างไว้พี่น้องคันฝนบ่ตกคืนนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะฝนตกหำบวกกับไห่นาไห่นี่ก็มีน้ำซ้ำเนาะพี่น้องให้ฝนตกมาตื่มอีกแห้งหมุนก็กันตื่มอีก ต่อเพื่องหาสินะก็บ่มีเนาะ หาสิไว้ก็บ่มี ก็ข้าวมันบ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ยก็ผู้ โอ้ยเนาะ คันบ่เกี่ยววานนี่ผัดคือจังว่าแดดเนาะพี่น้อง ก็เลยเกี่ยวหมูก็ยังเกี่ยวหั้นนะ คันบ่ตกน้ำนี่ก็แห้งแล้ว แช่น้ำ ตอนนี้เราก็ได้เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เอาขึ้นมาข้างแล้วเลยเราก็สิขึ้นเลยพี่น้อง สาวเข่งก็สิไปเบิ่งเท้าเนาะว่ามีหรือบ่พี่น้อง สิเอาเท้ามา ลาบกินพี่น้อง อาหารธรรมชาติได้ไหมนี่ถ้าได้เนาะถ้าบ่ได้ก็บ่วิดแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย เราก็สิได้ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง ข้าวนาสาวเข่งก็เรื่องเลยพี่น้องแต่ก็ยังบ่ทันได้พอเกี่ยวปานใดเนาะ เฮาก็พุ่นแหละถ่าอีกจัก สองสาม มื้อพุ่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อยได้เดี๋ยวเฮากลับไปพบพ่อกันอยู่เที่ยงเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ และที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาว ชาแนล เด้อพี่น้องสบายดี